สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับครับสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องบ่าวแหลมสิพาครับมาติดตามครับตัวเลขแนวทางครับกับพ่อวิชัย ล้านแตกเนาะพี่น้องเนาะครับสิเป็นจังไดครับแนวทางตัวเลขพ่อสิให้ไปในทิศทางใดครับมาค่อยครับติดตามรับชมเบิ่งไปพร้อมๆกันกับบ่าวแหลมครับพี่น้อง ครับสำหรับผู้ใดที่ยังมองหานะครับเนาะตัวเลขแนวทางอยู่ก็อย่าลืมเด้อครับ เข้ามาเบิ่งครับนำกันกับบ่าวแหลมเบิ่งไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปติดตามครับผมกับพ่อวิชัยล้านแตกครับพี่น้องครับไปเลยครับพี่น้อง
สวัสดีครับผม
ครับ
ดี
สวัสดีคร
มาดีมาดีมาดี
ครับผมครับผมครับผม
ับ
งวดไหนเขางวดนั้นลุยหน้าลุยหลังนี่เจ้า
ครับผม
บ่ลุยกว่านี้เอามันจังๆเลย
เอางวดเมื่อกี้นี่เลขวิ่งเข้าอยู่ติพ่อ
ก็เขาเนี่ยมันเขา
เข้าอยู่แต่ว่าจับคู่บ่เข้า
ตัวเดียวมันตัวคู่มันก็ได้ไหม
ก็ถือว่าบ่หลุยเด้อหั่นน่ะ
บ่ลุยดอกมันทุเทียก็ถึงทุเทียนั่นน่ะ
บ่หลุยถือว่า ยังว่าใช้ได้ถือเดินดีเดินต่ออยู่ประมาณนี้ เอามื้อนี้ งวดวันที่16นี่ คุณพ่อไปเอาไว้แล้วบ่พ่อ
เล่น58กับ53กับ5
58กับ53
59อันตัวเลขสามเอาสามตัวอีบัด
บนบ่ อ่ะบนวันที่16ได้พี่น้องที่ครับผม
ที่16
16
58
ได้ไหมพ่อ
เมษายน
52 57จ้ะ
16
บนแน่เชียร์เนาะเขาแซงผม
ครับผม
นี่ละงวดนี้แหละมันสิแตกตุ่มตะเบิ่ง
บน
บน
พ่อให้วิ่งตัวไหนครับผม
วิ่งหา
วิ่ง5เนาะพ่อเนาะ
วิ่งหาบน
วิ่งบน5 5เม็ดเดียวแข็งๆนี่ตัวนี้
หาเล็ดเดียว
หมดนี้โอ้5นี่เป็น
บนวิ่ง5
เลขที่สวยงามใน5เพราะว่า
แต่สีงามสีบ่งาม
อาจจะมา เอาคุณพ่อจับคู่ด้วยบัด
เลขกันล่างวัน
เอาบนยังมันให้จับคู่
เอา วน บน
มี
อ๋อ
ก่อนพ่อ
หายังพ่อ
58
58
53
ครับผม53
57
57มี3คู่เนาะพ่อ
มีสามคู่บ่เอาหน่อยคู่บัด
ครับผมเอา
บ่ต้องพลาด เลขล่างบัด
พ่อเด่นตัวใดนี่
ฮะ
เด่นตัวใดเลข3คู่นี่
ไปมันจะทำกันนั่นแหละมันอยู่ในวงงานเดียวกันเด็ก
ในใจ เอาซ้ำกัน
ซ้ำกันเนาะ
ครับซ้ำกัน
ซ้ำกัน
เลขล่าง7
ล่างพ่อวิ่งยัง
74กับ73
ครับวิ่งยังพ่อเลขล่าง
เลขล่าง
ครับ
วิ่ง7
ล่างวิ่ง7
วิ่งล่าง7 ตัว
ครับ
วิ่งล่าง 7 74กับ73
เดียว
สองคู่เท่านี้เห็นไหมครับ
74 73
74
74 73
กับ36
กับ 36
74
จ้างละสามตัว
ครับผม
7
ประมาณนี้เนาะพอ
มันตัว36
งวดนี้มันตัว36ล่าง
ตัว36
36
แต่ว่าบนทั่วๆกันนะพ่อเนาะ
บนนั่นหันตัวมันอีหลีกับตัว53
ตัว53มา พี่น้อง FC ครับผม
เท่านั้น บ่ผิดดอกรอบนี้
ครับ
งวดนี้เขาแน่นอนนะพ่อเนาะ
เขาเรียกบนที่เขาอยู่เรียกบน
ครับบน เพราะว่าบนนี่มาหาวิ่งหาล่างวิ่งเจ็ดเจ็ดล่างบนห้า งวดที่แล้วคุณพ่อให้แค่สองคู่เนาะ
มัน เฮา
บนสองคู่ล่างสองคู่มันก็เลยอยู่
มัน เลยบ่ได้เงินจักเที่ยเฮาจับบ่ถึง
มันเลยบ่ถึง บัดนี้คุณพ่อให้มาสามคู่บนสามคู่ล่างสามคู่ ให้พี่น้องที่ครับผม แต่ว่าเด็กวิ่งนี่บนพ่อนี่ อ่ะแอด
มันเขาเขาไปหาเขา
ครับเข่าตัวนี้เข่า
อีที
ครับ
ไปเจ้าคุยตัวใดบ้าง
ตัวนี้เอามา58
ก็คือกันของเฮา
ครับผม บัดนี้ตัวนี้บ่ใครตรงกันบัดนี้
เขาจับตัวใดกลาง
ส่วนมากเขาเจ้าสิมี
หลักศูนย์
ศูนย์
ศูนย์เป็นหลักสิบพร้อม
ศูนย์
ก็แล้ว
หัน
ส่วนมาก
แต่
ศูนย์เป็นหลักสิบเฮา04ตัวเดียว
คันโอ
โอ้้
วันนี้เพิ่น
อันศูนย์
อันนี้เว้าเนาะตามหลายๆสำนักผันบ่เน้น04ที่บัด
เอาเฮ็ดได้อีนี่นี่
ไปเน้น 05พุ่นเด้อพ่อ
ซุมนั้นไม่นี่ละ
04เพิ่นว่ามันอ่อนหั่นเด้
วันบ่แดงก็บ่อยากว่ากันเด้อ
04 เน้น
คณะอื่นว่า
05 บัดนี้
ครับ
เอาซุมนั้นเขียนอันนี้ไว้ก่อน
00ฮอด09คณะหนึ่งเน้น 05 ตัวเดียว
ครับผม
ก็แล้วแต่ดอกว่าพี่น้อง FC ก็พิจารณาเบิ่งเอาครับ
กัน ครับแล้วแต่ FC แล้วแต่
ครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นตัวเลขแนวทางครับ
ผู้เพิ่นให้เนาะ
หาตัวเลือกให้พี่น้อง จะได้เอาไปพิจารณากันเบิ่งเอาเนี่ยก็ได้
04
เป็นจังไดนี่
นี่มันบ่ เอาพี่น้องที่กับผม สูตรของพ่อวิชัยกัน
หันว่าศูนย์นั่นบ่ต้องไปซื้อตัวอื่นเฮาซื้อ04ตัวเดียวนี่
ถ้าศูนย์มา04เล่นบ่
เอา04ตัวเดียว
ที่พ่อวงกลมให้เนาะ
นี่แหละ04
ครับผม
มันก็
เอา
ได้งามไปนี่
ตัวนั้นเด่นสามตัวกลางนี่พ่อว่าจับสามบ่พ่อ
มันเฮ็ดเลขมันทำเฮ็ดผิดสูตรจังซี่ตัว นี่ได้เฮ็ดกันเบิ่ง
งวดที่แล้วเนาะ
นี่เนี่ยมันที่แล้วมันตั้ง3ตัวเดียวบ่
ครับผม
เฮามาเฮ็ดได้มันได้มาได้18นี่มันได้18นี่มันมาเข้าตัว
ครับผม
908ซะ เฮาเฮ็ดสูตรนี่บาดนี่มันเป็นเข้า07 907ตัวแน่นๆเลย
ครับผมโอ้สูตรนี้เพิ่นแท้มันบ่บัดนี้
สูตรนี้สูตรมันเคยได้เงินอยู่ตะกี้
ครับผม
มันเข้ากันกับ บ่ให้มันขาดไหม เชื่อว่า นี่ตัวเฮาเฮ็ดได้กินบ่ นี่เฮาเฮ็ดได้บ่
ครับ
มันได้มันมีตัวเดียวเด้เลยกินบ่ล่ะ มันมาเข้านี่มันมาเข้า907ตัวนี้เลยนี่
ครับ
เฮามาเฮ็ดเบิ่งบาดนี้มันเป็น07กับ มันเป็น07กับ95กับ96ก็เฮาจับจังนี้
ครับผม
แต่มาเฮ็ดสูตรนี้มันต้องจับตัวท้ายอย่างเดียว
จับตัวท้ายอย่างเดียว
นี่กันนี่
กับ สูตรนี้คือกัน
เลขบนมันสิเป็น3 4 1เลย
ครับผม
มันหนีจากเฮาซุมเมื่อวานหนีจากห่าง บาดในเลขล่างนี่ มันเป็น36นี่
ครับผม
เป็น36กับ40นั่นดิ เจ้าเขาจับตัวนี้เป็นเลขล่างเดี๋ยวนี้นี่มันหาผลอยู่นี่6กับ3
ครับผม
6กับ3นี่เขาเด่นตัว36นี่เลขนี่
ครับผมตัว36 พี่พ่อ
ตัว 36ตัวเขาเด่นนี่ครับ
เอานี่เบิ่งเลยพี่น้องที่ครับผม
มันจะเป็นบนเป็นล่างก็ยังมัน
เอาเห็นบ่ล่ะ <laughs> นี่ครับพี่น้อง FC งวดนี้
มันมาเฮ็ดตัวนี้นะ
คุณพ่อเก้าตัน
นี่มันบ่ได้มันบ่ได้เฮ็ดตัวนี้มัน
งวดที่แล้วคุณพ่อว่าได้เอาตัวนั้นเนาะ
บ่ายเฮามันเป็นเลขบนเลขล่างเนาะเฮาบ่ได้เฮ็ดตัวนี้สะใส่บ่
คุณพ่อเอาตัวนี้เนาะ ครับผม
เฮาเอาแต่ตัวนี้เลยเฮาเลยจับตัวนี้เลยนะจับ15 18มันบ่เข้า
ครับผม บัดนี้ สูตรนี้เคยเดินดีตลอดนะพ่อเนาะ
สูตรนี้เคยได้เงินอยู่ตลอด
ครับผม
หันเท่าว่า เฮาเฮ็ดแล้วปั๊บหนังสือมากก็สร้างกับมันเข้ากับเฮาเฮ็ดนี่หนังสือมา
ครับผม
มันสิได้เงินแล้วเด้
โอ้งวดนี้เข้ากันนะพ่อ
เข้ากันเด้ มันเข้ากันเด้
ครับผม
มันบ่เข้าเด้
เอาพี่น้อง FC ครับผม นี่ครับ ให้พี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้พ่อพี่ชัยให้ไว้แล้วพี่น้องซึ่งสูตรนี้ตรงกันชนกันนะพี่น้องเนาะ
มันส้นกัน
ครับชนกัน เอาพ่อพี่ชัย ล้านแตก
นี่ เลขล่างเขา
ครับผม
ครับผมพี่น้อง FC ครับสำหรับงวดประจำวันที่ 16 เมษายนเนาะพี่น้องเนาะ2566 ครับผมเลขของพ่อวิชัยเนาะครับเนาะครับผมพ่อวิชัยล้านแตกครับพี่น้องครับสำหรับบนพ่อให้วิ่งมาที่เลขหาตัวเดียวครับพี่น้องตัวที่พ่อมั่นใจก็คือ53เนาะครับเนาะเด่นเด่นของพ่อเลยครับผมแต่ว่าตัวรองครับที่แรกพ่อก็บอกว่าน้ำหนักซ้ำกันเนาะ ถามไปถามมาพ่อเด่นให้ที่53ครับพี่น้องตัวรองก็มี58 57นะพี่น้องเนาะฝากพี่น้อง FC ครับเอาไปพิจารณากันเบิ่งครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อวิชัยล้านแตกครับพี่น้องสำหรับเลขล่างเนาะครับเนาะพ่อให้วิ่งมาที่เลข7ครับพี่น้องครับเด่นของพ่ออยู่ที่36ครับผมแต่ว่า ในมุมมองของครับบ่าวแหลมเนาะพี่น้องครับบ่าวแหลม ขอเพิ่มให้พี่น้องอีกตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะครับ ขออนุญาตเอาปากกาแดงครับพี่น้องเพราะว่าหยังติเพราะว่าพ่อเพิ่นเด่น7มาพี่น้อง เพิ่นเด่น7มาบ่าวแหลมก็เลย ว่าล่างนี่เด่น7นี่ ตัวเน้นนี่ครับ น่าจะมาแรงคือกันก็คือ73เนาะพี่น้องเนาะครับฝากพี่น้อง FC นำอันนี้คือบ่าวแหลม เน้นให้พี่น้อง FC อีกเนาะครับเนาะเพราะว่า7พี่น้องอันนี้ก็7พี่น้องครับ โอกาสจะหลายกว่าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้มี3ครับผมพอมักที่แล้วเฮาเลยเอา3โค้งไว้ครับเอา7เข้ามาใส่ให้ครับอันนี้ก็ของพ่อเด่นนะพี่น้องครับพี่น้องก็เอาไปพิจารณากันเบิ่งอันนี้บ่าวแหลมพารวยเด่นเองครับพี่น้องก็เอาไปพิจารณากันเบิ่งครับเพราะว่าในมุมมองของบ่าวแหลมเนาะในการวิเคราะห์อยู่เรื่อยๆครับพี่น้องก็มีความคิดว่าครับตัวที่เด่นตรงๆเลยน่าจะเป็น73พี่น้องอันนี้สำหรับความ รู้สึกของบ่าวแหลมครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะครับเนาะผู้ใดเข้ามารับชมคลิปก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับบ่าวแหลมพารวย Channel ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับผมสำหรับพี่น้อง FC ที่กำลังรับชมอยู่ก็ขอให้โชคหมานร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงส่ำนี้สวัสดีครับผม